ตีนตีนตีนตีริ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 น ร่างกายเรานี้แสนมีค่า เกินกว่าจะให้ไปสูญเปล่า เราไม่อยู่เราไม่ใช้ในร่างเรา ให้คนอื่นเขาเอาไปใช้ เราได้บุญ ก็ความดีไม่มีขาย อยากได้ ก็ต้องดำเนินการเอาเอง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook มาไรมาหลังบ้าน นี่กิน แพลจึงคาภาษาเขมรเขมรสุรินทร์ว่าแพลจึงคาร สชาติมันยังไงรสชาติมันก็เปรี้ยวหวาน นี่ นี่นี่นี่ กินเลย <laughs> อืม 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 เปรี้ยวหวาน สมัยเด็กๆก็กินตอนนี้ก็ กินได้ผู้สูงอายุกินได้คนแก่ก็กินได้ <laughs> รสชาติมันเปรี้ยวหวานแย่งนกกินหน่อย สมัยเด็กๆเนี่ยชอบมากเลยฮะเนี่ย ไอ้ภาษาไทยชื่ออะไร มันเปรี้ยวหวานไม่รู้มันมีหนามไหมมีนี่หนามมัน แล้วถ้าปักมือล่ะ โอ้มันก็ได้เลือดแล้วเนาะเพราะเรามันไม่ใช่คนมีคาถาอะไร แล้วเจ็บไหมล่ะแน่นอน เนี่ย เนี่ย น้ำอ่ะ เนี่ยเยอะเลย มาวะ ทำอะไรเรียกท่านผู้ชมเลยเนี่ย มากินด้วยกัน <laughs> นี่ เยอะแยะเลย นั่นข้างบนนั้นโอ้เยอะเลยนะ เนี่ย ภาษาเขมรสุรินทร์เขาเรียกว่าจังคาร และบ้านท่านเรียกอะไรล่ะปรึกษาหน่อยดิ บ้านท่านเรียกอะไรทางปากใต้ทางเพื่อนๆทางปากใต้ก็มีทางกรุงเทพทาง ไหนล่ะทางเมืองเหนือก็มีเพื่อนๆบอกหน่อยแต่ละหมู่บ้านชื่ออะไร อันนี้ สุรินทร์เรียกว่า จังครตุ้ม ขอบคุณที่ติดตามแค่นี้แหละ <laughs> ยกโป้ให้